จะมาจิ้มกับอันนี้น่าจะเป็นซอสพริก ตัวซอสจะมีความหอมๆเผ็ดๆนิดๆ ฝาก เอฟ ซี กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาครับทุกคนกินขนมจีบ กลิ่นหอมๆเลยครับ จะมาจิ้มกับอันนี้น่าจะเป็นซอสพริก คำใหญ่ๆเลยครับ <laughs> จะหอมกลิ่นของหอมเจียวครับทุกคน ตัวซอสจะมีความหอมๆเผ็ดๆนิดๆคำใหญ่จริงๆครับ กินเพียวๆเลยครับทุกคน <laughs> ไม่ต้องมีผักมีอะไรทั้งนั้น ปกติก็กินแบบนี้อยู่แล้วครับ หอมๆอร่อย ท่ามกลางบรรยากาศดีๆ <laughs> ผมชวนแม่มาถ่ายแม่ก็ไม่มาครับทุกคน แม่บอกว่ากินอาหารแบบนี้ไม่ค่อยเป็นครับ <laughs> ก็เลยต้องกินคนเดียวครับ อืม ดูไส้เขาข้างในครับ เอาเกือบไม่เข้าปากครับ <laughs> ชิ้นใหญ่จริง มันจะมีความนุ่มๆของแผ่นเกี๊ยวแล้วก็ของเนื้อข้างในครับ อืม ตัวเนื้อข้างในเด้งนึบๆเลยครับทุกคน เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฟ้าครึ้ม <laughs> ภาพในจอก็จะเปลี่ยนสว่างบ้าง ทึบบ้างตามแสงของ อากาศดวงอาทิตย์ออกครับ ตัวน้ำซอสจะออก หวานหวาน เค็มๆแล้วก็เผ็ดๆนิดๆครับทุกคน มาช่วยกินกับอันนี้ช่วยทำให้อร่อยยิ่งขึ้นครับ แม่ก็ซื้อมาฝากนะครับ <laughs> แต่แม่ไม่มาถ่ายด้วย อืม ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นเนื้ออะไรนะครับทุกคน เกี๊ยวหมูหรือเปล่า ไม่รู้ว่าหมูหรืออะไรหรอก <laughs> กินหมดเลยครับ เป็นเมนูทานเล่นครับทุกคน กินเล่นได้เรื่อยๆ กินให้อิ่มแทนข้าวยังได้ครับ <laughs> จิ้มไปแบบทุ่มๆอย่างนี้เลยครับทุกคน อืม อ๋อจะมีตัว แครอทด้วยครับข้างใน อะไรครับ มัน มาอะไรนะบอกไม่ถูก <laughs> ผมเนี่ยจะชอบกินเกี๊ยวทอดครับทุกคน จิ้มกับน้ำจิ้มลูกชิ้นเนี่ย ต้องกินน้ำด้วยครับ <laughs> ให้มันลื่นๆคอนะ ใส่ไปทั้งคำมันยากครับ เพราะว่าชิ้นมันใหญ่ <laughs> กินไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ เวลากัดโดนหอมเจียวเนี่ยจะหอมหอม ช่วยเพิ่มอรรถรสในการเคี้ยวครับ <laughs> อือหือ ยกซดแบบนี้ยิ่งอร่อยเลยครับ บรรยากาศดีครับข้างหลัง ร่มรื่น ลมพัดเย็นสบายนะครับตอนนี้ <laughs> ไก่ก็ ขันแข่งกันครับ ไม่รู้ว่าในคลิปจะได้ยินหรือเปล่าครับ ผมก็ใส่มาเยอะนะครับ โชว์ข้างหน้าแล้วก็ใส่วางวางไว้ข้างหลังด้วยครับนี่ ตักเอาแต่ข้างหลังครับ ข้างหน้าไว้โชว์ก่อน <laughs> เต็มปากเลยครับตอนนี้ เอ๊ะ หลายคนถามบอกมาให้ ทำคลิปแกล้งนะครับ คลิปแกล้งมัน เป็นคอนเทนต์ที่ ก็ยากหน่อยนะครับทุกคน บางทีแผนที่เราแกล้ง มันก็อาจจะ ตามแผนบ้างไม่ตามแผนบ้างครับ หลายๆคลิปผมก็ ยกเลิกไปหลายคลิปเหมือนกันนะครับทุกคน เพราะว่ามันไม่สำเร็จตามที่เรา วางแผนไว้ <laughs> แผนมันล่มครับ แต่ ในคลิปที่ผมแกล้ง เด็กๆเปิดผีในทีวีนั้น ในเพจโอ้โหคนดูเป็นล้านเลยครับทุกคน แต่ใน YouTube คน ไม่ค่อยดูครับแต่ถ้าในเพจ คนดูเยอะครับ ชิวๆครับกินไปด้วยพูดไปด้วย <laughs> ต้องกินน้ำด้วยครับเมนูนี้ ค่อยกลืนง่ายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ กินต่อไม่ไหวครับมันเลี่ยนเกินครับ แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยครับ ก็ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ